ารย์ จากพระอาจารย์อภิวัฒน์แล้วก็ สวัสดี พี่พี่น้องๆกัลยาณมิตร ก็ต้องบอกว่าวันนี้ ได้รับความเมตตาให้มาแบ่งปันประสบการณ์ซึ่ง ซึ่งบางท่านในที่นี้อาจจะเคยได้ยินแล้วแต่ก็ แต่ว่า บางคนรู้สึกมีหน้าใหม่ๆบ้างใช่ไหมคะ ใครใครมาครั้งแรกคะขอขอยกมือหน่อย
มาหลายครั้งแต่หน้าใหม่
อ๋อไม่มี <laughs> ไม่มีโอเค
มาหลายครั้งแต่หน้าใหม่แล้ว
ปีปีนี้ครั้งแรกเหรอคะ
มี
ปีนี้
โอเค ก็เอ่อขอขอเรียกตัวเองว่าพี่น้อยนะคะ พี่น้อย ได้เข้ามา คือได้เข้ามาสู่ ที่นี่ด้วยด้วยความ การชักชวนแบบว่าก็ต้องขอบคุณท่านดรเบนนะคะที่ ที่แบบว่า ชวนให้มารู้จัก กับ พระอาจารย์ธรรมบาลแล้วก็ได้มาเจอ กัลยาณมิตรทุกคน จะบอกว่าคือเมื่อก่อนเนี้ยนะคะ ก็ไม่เคยไม่เคยสนใจเรื่องการปฏิบัติแล้วก็ คืออาจจะมุ่งแต่ทำงานนะคะก็ไม่เคยรู้ว่ามีการมีมีการปฏิบัติธรรมแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ มีแต่ว่าสวดมนต์ตามภาษาตัวเองเล็กๆน้อยๆทำบุญนิดหน่อย แต่พอเอ่อพี่ดอกเตอร์เบนบอกว่า เออน้อยมา มาสวดมนต์ อ๋อเพราะมีวันสำคัญสำคัญนะคะที่เขาก็จะบอกว่าวันมหาวันสวดมนต์นะเราก็สวดมนต์ค่ะแต่ก็ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ว่าสวดอะไรยังไงก็สวดของตัวเองไป จนพอช่วงที่ คือตอนนั้นยังทำงานแล้วก็ยังเรียนปริญญาโท เวลาก็ไม่ค่อยมีอะค่ะก็ก็ไม่ค่อยได้สนใจอะไรแต่พอจบปริญญาโทแล้วเริ่มมีเวลาแล้วก็งานก็พอจะได้พอจะปลีกตัวมาได้ก็เลย เริ่มมาเรียนมาศึกษาที่จิตตะเนี่ยค่ะ ก็ตอนนั้นปีน่าจะเป็นปีสองห้าห้าเก้าถ้าจำไม่ผิด ก็ก็นานพอสมควร ก็ตอนนั้น พอเรียนแล้วคือ มีพระอาจารย์บอกว่าเออให้ ให้เราแบบว่าหลับตื่นเป็นเวลา แล้วก็มีการ ขั้นตอนแรกก็คือแบบว่าหาที่จอดรถซึ่งตอนนั้นก็ ก็ด้วยเป็นนักวิทยาศาสตร์ด้วยค่ะก็ พอท่านบอกก็ต้องพิสูจน์ <laughs> เราก็ลองใช่ไหมคะพอไปที่ไหนที่ เราอยากจะไปที่ไหน ก็ปรากฏว่าแบบมันจะมีเราขอค่ะตั้งลงก็จะมีแบบรถถอยออก แทบจะ แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ได้อะ ซึ่งเราก็เจออะไรแบบนี้เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นไปมหาลัยที่หลานรับปริญญา ก็มีแต่คนบอกว่ารถเยอะนะอย่าเอารถไปอะไรเงี้ยเราก็ ไม่เป็นไรเราก็อยากจะพิสูจน์ ก็ขับรถไปเหมือนเดิมอะค่ะก็พอใกล้ๆ ถึงที่มหาลัย คือไปทุกครั้งจะไปสามีไปด้วย สามีเขาขับขับอยู่เสร็จแล้วเขาก็จะบอกว่า เอาใกล้ถึงแล้วเอาเดี๋ยวน้อยมาขับ เราก็มาขับ ขับเข้าไปก็จะจะเป็นแบบว่า เขาจะมีรปภโบกให้อะค่ะที่ราชมงคลธัญบุรีเขาก็โบกให้เข้าไปจอดแล้วพอจอดเสร็จแล้วก็ดูอ้าว เป็นที่จอดรถอาจารย์ ก็ชัยโยแบบว่าเดินข้ามไปนิดเดียวก็ไปถ่ายรูปกับร้านนะคะ อันนี้ก็คือแบบก็จะมีแบบนี้หลายๆอัน ทั้งที่ไม่ว่าจะโรงพยาบาลหรือว่า ล่าสุดเร็วๆนี้ค่ะไปสยามสแควร์วัน ลูกชวนไป เขาก็บอกว่าที่จอดรถไม่มีแต่เราก็บอกว่าไม่เป็นไรค่ะเราขอไปขอลงไปดูหน่อย ก็ลงไปอ่ะก็จะมีแบบรปภเขาก็ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวมาจอดตรงนี้ให้เราไปวนแล้วก็มาจอด ปรากฏว่ามันเป็นที่ใกล้กับบันไดเลื่อนเข้าห้างเลย อันเนี้ยก็เลยไม่รู้ว่า คือบางคนบอกว่ามันเป็นมันฟลุกหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่เราก็เราก็ คิดว่ามีเทวดาคอยดูแลอยู่เรื่อง ก็จะเป็นเรื่องจอดรถได้ได้ตลอดนะคะ ใครไปใครไปไหนบอกว่าอย่าเอารถไปแต่เราก็ไม่ไม่เราจะเอาไป อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งอะค่ะ แล้วเรื่องต่อมาก็เป็นเรื่องของ ลูกอะค่ะ คือลูกเรียนที่เรียนปริญญาตรีที่เกษตร แล้วตอนนั้นเป็นปีสุดท้าย แล้วเกรดของเขาอะตอนปีสี่เทอมแรกเขาได้ เขาได้เอ่อมันจะเป็นเกียรตินิยมอันดับสอง แต่เราก็มาดูกันว่าเอ๊ะมันเหลืออีก เหลืออีกห้าวิชาสุดท้ายของเทอมสอง ซึ่งเขาจะต้องได้ A หมด ถึงจะได้อันดับหนึ่งก็เลย เอ่อคุณพี่คุณครูดรเบนบอกว่า ก็พยายามให้เราสองคนช่วยกันตั้งภาพว่า ลูก จะต้องวิชาทั้งห้าวิชานี้ต้องได้ A นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ สรุปออกมาเราก็ได้เขาก็ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ก็มันก็เลยแบบหัวใจพองโตนะคะเราก็ได้เรื่อง แบบเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็มันก็มันก็ทำให้ เรายิ่งยิ่งเชื่อมั่นว่า พุทธานุภาพถ้าเราทำแล้วเราปฏิบัติเราก็ต้องได้ในสิ่งที่เราเราปรารถนา แล้วก็มีอะไรอีกมี อะไรอีกนะคะ
<laughs> คุณชายทำได้
ต้องขอบคุณพี่เพกด้วยนะพี่เพกคอยกระตุ้นเหมือนกันน้อยๆเดินประคำหรือเปล่า มีอะไรมีอะไรอีกนะคะที่ตกลง ก็มีเรื่องสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะของ คือ มีอยู่ครั้งหนึ่งสามีอะอยู่ดีเขาก็แบบว่า เขาน่าจะทานอะไรผิดสำแดงหรืออะไรไม่รู้ค่ะเขาแบบว่าเป็น เหมือนกับมีไข้สูงมากแล้วก็ มือสั่น คือขนาดให้เอาน้ำร้อนแบบให้เขาดื่มน้ำร้อนแบบมือสั่นจนอันนี้เราก็ไม่เคยเจอก็ตกใจมากเลยอะก็ทำไงดีแบบ ช่วยกันตั้งก็แบบตั้งลมแล้วก็ขอให้เขาปลอดภัย ก็พอไปถึงโรงพยาบาล ก็ก็ปรากฏว่าเป็นแค่อะไรนะอาหารเป็นพิษ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าไอ้ตรงไหนเป็นพิษเพราะว่าเรา พ่อแม่ลูกเราก็เราก็รับประทานอะไรเหมือนเหมือนกันนะ แต่เขาก็ ปรากฏว่า เราก็ขอให้เขาไม่เป็นอะไรมากก็โอเคก็ นึกว่า เขาพอไปถึงโรงพยาบาลช่วงนั้นโควิดเนี่ยค่ะเขาก็นึกว่าเป็นโควิดหรือเปล่า แล้วก็พอตรวจแล้วอ้าวไม่ไม่เป็นแต่ต้องแอดมิดพอแอดมิดก็เขาบอกว่าให้ช่วงโควิดก็ต้องให้เฝ้าได้แค่คนเดียว ก็เลยอ่ะโอเคก็เฝ้าคนเดียวเราก็ ก็ต้องไปส่งลูกเขาบอกว่าต้องไปกลับในหนึ่งชั่วโมงนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงช่วงที่เขาสั่นที่แบบว่า นึกถึงพระอาจารย์เลยค่ะ แบบเพราะว่าเราไม่เคยเจอเราก็บอกโอ้พระอาจารย์ มองหน้าพระอาจารย์ลอยมา ก็ก็เลยแบบอะไรเล็กๆน้อยๆพวกนี้ค่ะมันทำให้เรา เราก็มีความมั่นใจว่า ถ้าเราปฏิบัติ ปฏิบัติก็คือที่ที่ทำทุกวันนี้ก็ก็มีสวดมนต์แล้วก็มีแบบ นั่งสมาธิเดินประคำก็ อาจจะที่ผ่านมาเราก็ไม่ค่อยได้ทำสม่ำเสมอ ก็ช่วงนี้คิดว่า ก็จะทำมากขึ้นแล้วก็ เผื่อว่าจะมีอธิษฐานอย่างอื่นเพิ่มเติมเหมือนกับ เอ่อได้แบบน้องปุ๊กหรือว่าใครใคร ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ มีมีใครจะถามอะไรไหมคะ
โยโยมใครอยาก สอบถามอ่ะเอาไมค์ไป
เอาใหม่ ใครมีคำถามยกมือขึ้น เอาไมค์ไปเลย
สอบถามพี่น้อยหน่อยค่ะตอนสวดมนต์ก่อนสวดมนต์นี่พี่น้อย ทำสมาธิก่อนไหมคะหรือสวดก่อน หลังของการหัด ที่เราต้องมีสติอะ
ปกติพี่จะสวดมนต์ก่อน
อ๋อสวดมนต์ก่อน แล้วทำสมาธิหลังจากสวดมนต์
ค่ะ แล้วก็แล้วหลังจากนั้นก็เดินประคำถ้า แต่ว่ามันยังตามใจตัวเองอยู่มันจะเป็นเดินเป็นบางวันอะไรเงี้ยค่ะแต่ต่อไปก็คงจะทำทำสม่ำเสมอนะพี่เพก
ต้องหาครูด้วยนะนักเด็ก นี่เป็นคุณครู
ถามเรื่องพี่น้อยตั้งภาพยังไงคะตอนที่อยากให้ลูกอะได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งอะค่ะ ทำยังไงตั้งตรงไหนแล้วก็ ปฏิบัติยังไงบ้างค่ะ
ตั้ง คือตอนนั้นตอนนั้นยังเพิ่งจะมาปฏิบัติใหม่ๆแต่ว่าที่ดอกเตอร์เบนบอกว่าให้ให้มองแบบว่าให้เราตั้งภาพว่าเป็นตัว A คือชื่อเขาอะดลดาแล้วก็แล้วก็ในห้าวิชานี้ต้องเป็นตัว A ซึ่งไอ้ไอ้ภาพเนี่ยพี่ยังไม่ค่อยชัดแต่ว่าลูกเขาบอกสบายเขาคือแบบว่า
เขาเขา
ไอ้ภาพอะเขามองเห็นชัดกว่าเขาบอกง่ายมากแบบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็
เขารู้แล้วอ่ะ เออ เขาโต
เขาเขาก็ทำได้อะค่ะแต่เราก็ช่วยกัน
ใช่ใช่เด็กตั้งใจ
แบบอธิษฐานช่วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนที่พี่น้อยเห็นภาพเนี่ยเอาไปไว้ตรงไหน เข้าตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่น้อยอธิบายเพิ่มเติมได้ไหมคะ
ตอนนั้น ตอนนั้นยังแบบยังเริ่มต้นเบบีมาก <laughs> ก็เลย แค่ว่าเอ่อคิดแล้วก็แบบ ก็ให้ให้แบบเหมือนที่พี่เพกบอกว่าให้เอาลมหายใจเข้าไปที่ สูดเข้าไปที่ปฐวีธาตุแล้วก็ให้พยายามมีอักษรเนี้ยเข้าไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็ ก็พยายามตั้งแบบนั้นนะคะ ถูกไหมคะพี่เพก
คุณครูงง
พี่เบนถูกไหมคะ
คุณครู เออ
ได้แหละ
ถูกไม่ถูกไม่รู้อ่ะแต่ได้ผลแล้ว
อาจจะอาจจะเทวเทวดาช่วยด้วยสงสาร ให้ให้ดีกว่า
ความมีความศรัทธา
ใช่ใช่
ศาสนา
มีท่านใดมีคำถามไหมคะ
จะถามไหมคะถามพี่เขาได้ ใครข้องใจยกมือขึ้น เอาจะถามไหม แต่เห็นทำท่าหลายทีแล้วนึกว่าจะถาม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะ